สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงบ่ายๆครับผมพี่น้อง กะ นี่กะ พานกตอกมาสองตัวเลยครับผม มีเจ้า ด็อกเตอร์ครับผมกับเจ้า เจ้าตีน้อยครับผม นี่ครับเจ้าตีน้อย เจ้าด็อกเตอร์อยู่ข้อนี่ ออกมาสองเลยครับผมพี่น้องก็ มีเวลาออกแต่เสาร์อาทิตย์ครับผมก็ช่วงวันหยุดจังซี่ก็ออกมาคูเลยครับผม ก็สั่นกับบ่มีเวลาได้ออก ไม้ก็อยู่ในตำบลสังค้อมนี่แหละครับผมอำเภอสังค้อมจังหวัดอุดรครับ นี่ครับสภาพไม้ก็ได้โดยรอบ นะครับผม ตอนนี้เป็นหนทางนะครับนะ ตอนนี้ก็เป็นทุ่งนากัน เอาลุยครับผม ใส่ขึ้นเลยล่ะพี่น้องบ่เสียเวลาครับผม ใส่เจ้า ตีน้อยครับไปนี่ครับผมพี่น้อง กระสิบบุบบ่ไกลจากกันมองสีพักเลยครับเด้อที่หน้าเถียงใกล้ๆเนี่ยครับผม นี่ครับผมใส่อักไว้เลยเพราะว่า นี่นี่ ว่าสิมีนกปลาลอยเข้ามา เอาไปไปใส่เจ้านั่นครับอันนี้ใส่เจ้าด็อกเตอร์ไว้ฝั่งนั้น ตั้งสิได้ตั้งกล้องเจ้าด็อกเตอร์ครับผม เสียงเจ้าตีน้อยคู่แล้วครับผม เอายังไม่ได้ไปใส่อยู่เขาแล้วเขาแล้ว เป็นพอเราย่านี่ อืม ว่าสิไปใส่เจ้าด็อกเตอร์ครับผมยังไม่ได้ใส่อยู่พี่น้อง นี่ เจ้านกไปยังไม่ตอบโต้เด้อ มีแต่เสียงตัวเดียว ใส่เจ้าด็อกเตอร์ครับผม หุ่นยางน้ำทางดอก นกปลาเริ่มเถียงกับเจ้า ตีหน่อยแล้วครับเป็นนกเสียงกลางครับผมพี่น้อง เสียงกลางขึ้นฮะใหญ่พุ่นละทุทูทุทูพุ่นละ ครับผม เถียงเราเถียงเราได้ยินเสียงคู่ใส่กันอยู่ ถ้านกปลาที่สูได้ซ้ำใดเท่านั้นแหละเพราะว่านั่นเธอกับคู่นั่นเธอกับโยนครับผม นี่ส่วน ใส่นี่ครับผม เจ้า ด็อกเตอร์กันแล้วไป ผมจะตั้งกล้องเจ้าด็อกเตอร์นะครับเด้อติดไม้เจ้าด็อกเตอร์ ถ้านั่นสิอักไว้ซะ กำลังสวนเสียงสวนเสียงกันอย่างนี้นะครับพี่น้อง ตัวที่เขาไปหาเจ้า ตีน้อยนี่เขาสิออกแล้วครับผมบ่สูง เจ้าตีน้อยอาจเอาบ่สูง เจ้าตีน้อยลงป่าเขาอีกแล้วนะครับพี่น้อง อยู่ไกลๆนะครับตอนนี้ ผมเอาแห้งบ่ได้เพราะ อยู่ไกลอีหลีครับผม ผมอาศัยนั่งบังเถียงนาเพิ่นอยู่ กำลังเถียงกันอยู่ คุณป่าเขาครับพี่น้อง ป่าน้อยเขาแล้วเจ้า ด็อกเตอร์ครับ เสียง บ่เห็นนกป่า มันบังต้นมะขามอีกต้นนึงพอดีพอดีครับพี่น้อง จำเป็นเลยครับผมเห็นแต่เท่านั้นเห็นแต่พะเนียด งานที่ใส่พะเนียดหน่อยๆเห็นละ เออเขาอีนี่โอ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วไปต้นข้าง ผมว่าต้นต้นมะม่วงข้างครับ โอ้ยเขาอีนี่ อุ้ย เกือบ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  โอ้ยมันสิคุยย้อยมาใส่พะเนียดงานนี่ แม่น แม่นดี ป่าดีไว้ทางด้านขวาครับ ข้างกันนะครับ เขาไป มันสิคุยย้อยมางาน ไปไปแล้ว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  รวมอีกแล้วรวมอีกแล้ว เสียงด็อกเตอร์คู่ โอ้ยรถก็มาอีกแล้ว บ่รู้เลยนะครับว่าเป็นเสียงใดครับ ตัวนี้อยู่กับเจ้าด็อกเตอร์ ว่าเสียงของเจ้า ตีน้อยนี่กบเลยครับตอนนี้ อยู่ไกลเลย เสียงคู่แล้ว คู่แล้วตัวนี้คู่ ว่าตัวได้คู่ นี่งาเดียวที่ยองได้เหรอครับผมงานนั่นแหละมันเป็นที่เหลือเป็นงาตั้งกันเบิดเลยครับผมพวกขาม ใส่ผมก็ใส่พิงๆไว้ซื้อบ่ได้ก่อซ้ำ เรียบร้อยครับพี่น้อง เจ้า เจ้าตีน้อยจัดแล้วครับผม พเนียดลั่นเปียบเลยเหมือนกันนี่โอ้ย เอา เรียบร้อยแล้วครับผม ตีน้อยจัดแล้วครับผมสู่กันกับนกป่าโอ้ยโดนเติบ ทางด้านเจ้าด็อกเตอร์ก็เอา นี่ยังได้ระบาดนี่แยกร่างยังได้ระบาดนี่พี่น้อง ทางด็อกเตอร์ก็กำลังรวมอยู่ครับผม ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับผม เจ้า ตีน้อยครับผมจัดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไว้เป็นไว้หันแล้วก่อน ไว้จะพาไปร่วมกัน แต่ตอนนี้รุ่นเจ้าด็อกเตอร์ครับผม ออกแล้วไปวางล่อรุ่นเจ้าด็อกเตอร์นะครับพี่น้องอยู่พุ่นละ เดี๋ยวพาไปเอาเจ้าจะเลยเจ้า ตีตีน้อยลงก่อนครับผม นี่อยู่ข้างด้านหลังนี่ ว้าย นี่ครับผม ไปเดี๋ยวเจ้าจะเลยเจ้าตีน้อยลงครับผม ปล่อยไปละ นั่น เสียงคู่ครับผม ระวังเจ้าตีน้อยลงนี่ก็สิมีเสียงสอดแทรกของเจ้า ด็อกเตอร์อยู่ด้วยครับพี่น้อง เอา เอาลงก่อนละ เจ็บหลายครับผม เป็นนกเสียงกลางครับผมเสียงกลางขึ้น เขาว่าเถียงอยู่โดนเติบ เรียบร้อยโอ้ยคือออกดอกตัวนึงครับผม ดอกตัวนึงพี่น้องนั่นนั่นนั่น แต่ว่าก็ได้ยินเสียงปีกพับอยู่นะโอ้ยบ่เหลือเรียบร้อยครับผม นี่พี่น้องใกล้ๆบ่บ่ได้ใส่ไก่เลยครับเด้อนี่ใกล้ๆนี่ นี่ เอาผมปลดลงไม้เบิ้งน้ำกันครับผมแป๊บนึง ตีน้อยจัดแล้วตีน้อยจัดแล้ว ใส่อักไว้ในป่าเลยพี่น้องต้นบักใหญ่สูงเลยเออคือ เอา คือสิบ่พลาดละดังตับ ดังเปี้ยแล้วก็พุบพับพับเลย โอ้ลอยยากเลย อ้าว นั่น ของเครื่องยังเหรอ เรียบร้อยมาแล้วครับผม เฮ้ย เนี่ย นั่น เรียบร้อยครับผม จะเลยตีน้อย โอ้ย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  โอ้ขาไปก่อนครับขาไปก่อน นี่ เอาปลดออกมาให้เบิ่งครับ คันแม่นติดไม้ก็ได้ได้ได้ติดไม้ครับผมเจ้าอันนี้เพราะว่าผมใส่มือถือคือไว้เลยครับพี่น้องส่องกล้องบ่สอด ก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องครับผมนี่ นี่ นี่ครับผมจะเลยเพิ่น นี่เป็นนกเสียงกลางครับผมกลางขึ้น คันแม่นถือตัวนะครับเพราะเขามาสองตัวคือตัวเมียโดดเหยียบกับบ่จักละ นี่ครับผมเอาเดี๋ยวปลดออกมาให้เบิ่งหน่อยครับผม อืม โอ้ลายคอเนี่ยตึ๊บเลยครับพี่น้อง เขามา โอ้ตัวผู้อยู่หรอครับผมพี่น้องตัวผู้เหยียบอยู่ ตัวที่ออกนะจะเป็นตัวเมีย เป็นนกตัวน้อยๆใส่บ่ใหญ่ครับผม ตัวน้อยๆหลอดๆเนี่ย พี่น้อง ตัวน้อยๆครับผม ตัวบ่ใหญ่ฮะ มาแล้วครับแต้มแรกแห้งหมานมาแล้วพี่น้องบาดนี้ โดยเจ้า เจ้าตีน้อยครับผมพี่น้องนี่ครับผม ตัวบ่ใหญ่ นี่น้อย นี่ซ้ำนกเอี้ยงโอ้แต่ว่าเขาเต็มเลี้ยงอันยะเลย นี่ สุดยอดครับ ชัดๆก่อน สิว่าบ่ได้เบิ่ง นี่เบิ่งกันเบิ่งลายนำกัน ลายบ่งามดอกลายใหญ่ๆ นี่ครับผม เอาถือว่าหมานครับผมพี่น้อง ออกมาช่วงบ่ายกับหมานเลยครับผมข้อแรกครับเจ้าอ่า ตีน้อยครับผมจัดแล้วครับผมเป็นแต้มที่สองของเพิ่นแล้วครับผมตั้งแต่ย้ายค่ายมานี่ก็ได้ ถือว่าใส่ได้อยู่ครับโอ้เขาล่มหลายพี่น้องเก่งตัวนี้ ถือว่าผ่านอยู่ครับผม ผ่านผ่านผ่าน วงนอกก็ดีวงในก็ดีครับผมวงในก็เหนียวนึบเลย <coughs> ก็จะเอาไว้เล่นก่อนละครับผม จะเฝ้าทำแบงทำหยังนะครับเด้อพี่น้องผมก็ถือเข็ดอยู่ คันตัวใดเปิดแป้งก็สิเปิดแป้งแล้วครับผมตัวใดว่าได้เปิดแป้งก็อย่าเฝ้าถามเถอะ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัดจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็สิไปรุ่นเจ้า ด็อกเตอร์ต่อครับผม คลิป ต่อเนื่องครับผมเจ้าด็อกเตอร์สิมันบ่มันบ่รู้คือกันตอนนี้ มันมันเฮ็ดอยู่บ่คือจังใดครับบ่จักครับผมอาจสิมีอยู่ใน กล้องเนี่ยสิได้ยินเสียงสอดแทรกมาอยู่ดอกครับผมท่านเพิ่นเฮ็ด <coughs> ท่านเพิ่นบ่เฮ็ดก็บ่ได้ยินล่ะนี่ครับผมเลย มาแล้วครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นะครับผม พรานต้นสายป่าครับผมช่องอ่าพรานต้นสายป่าครับผมพี่น้องที่เขามาเบิ่งใหม่ก็ฝากติดตามนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ที่เป็นติดตามประจำก็ต้องกราบขอบพระคุณครับผมที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผม ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ